กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะเปิดภาพมาเมื่อนี้ก็อยู่บ้านน้องแดงพี่น้องเอ้ยผู้ทางบ่เวียงบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาโดยสบายดีเด้อมีงานหยังบ่เวียงคือคึกคืนแท้มื้อนี้
ก็
จับพื้นที่
แต่ว่าอันสร้างเพิ่นมาให้เทือนมันหยังก็แบบว่าอยากให้เพิ่นได้กินหั้นนะ
โอ้
แต่ว่าอยากให้เพิ่นได้กินเลยเฮาก็เลย
เตาไม่จอน
ซื้อมาแต่บ่ทันเพิ่นซ้ำเพิ่นลูกเพิ่นอยากกินข้าวเพิ่นได้เมื่อก่อน
โอ้เพิ่นเมื่อกินข้าวเที่ยงก่อนบ่
แม่นมาเวียงก็บอกอยู่บอกว่าให้เพิ่นทานเพิ่นมาทาน
อืม
มีแต่ว่ากินนำกันเด้อ
โดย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  ผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นชื่อผู้กินอาหารเที่ยงมื้อนี้
พี่น้องจัดเตาอยู่
ได้คู่หลายคนนะอะไรสบายดีเด้อ โดยเห็นยังบ่บ่อยนะ โดย ป้าไปทางนี้ โดย
แม่ไปพุ่นจังอันน่ะ
ตู้บอยล็อกบ่
สองบ่
เอ้าผู้แม่จอนก็มาเอาสบายดีทางแม่จอน โดยน้องแดง โดย แต่งตัวมาเลย บ่คือว่ามื้อเช้านี่คือว่าสิแต่งตัวข้อยคิดว่าไปแต่งตัวไปทางใดเด้วะ
โมโห โมเวียง
แม่น
บอกเพิ่นว่าอันตอนกินข้าวเที่ยงสิมาเอาเด้อบอกเพิ่นสินะ
กินข้าว
เพิ่นได้บ่จัก
เขาก็ต้มหน่อไม้
โอ้
หาหน่อไม้มื้อเช้าบ่
ก็นี่นะนี่นะเอื้อยเขามาให้
โอ้ยมาให้
โดย
เอาเตาข้างขึ้นเนาะทางนั้นก็ข้างได้ตั้งเตาได้ทางน่ะ
โดยโดยโดย มื้อนี้บ่เวียงซื้อหมูกระทะมาพี่น้องเอ้ย
แบ่งกันแบ่งไปทางนั้นนํ
โดยโดย พี่น้องเนาะ
บ่จานบ่เป็นหยังเอามือยิบเลย
โดยสบายดีเด้อทางสาวบุญตาเนาะ พี่น้องเอ้ยมากินอาหารเที่ยงทางบ้าน น้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันบ่ใช่
โดย
บ่วงปานใดดอก
แม่นอยู่
ใช้ตะเกียบเนาะ
โอ้ทางนี้ก็ดีโอ้ทางนี้ก็มีสองชุดบ่นี่ ป้าโต เพิ่นเฮ็ดไปสร้างสากุมอยู่นะ
เราหิวแล้วจังแก่ยัง
โดยสบายดีเด้อทางสาลายเด้อ
โอ้ยสบายดีสาวแก้ว
โดย
สาวตาเนาะ
โดยสบายดี
มื้อนี้ก็มีหมูกระทะหลายๆชุดเนาะ
มือกล้องเพิ่นก็แยกอดอยู่ดอกมื้อนี้เนาะข่อยกิน
ทางทีมงาน
อดบ่
โยถึงจะจับกล้องอยู่มีแต่ข่อยได้สิได้กินบาดนี้
ถือว่าเป็นบุญปากเฮาได้นี่นะ เพราะว่าปกแต่ละมื้อเขาก็บ่ได้ค่อยมานะบ่มีเวลาเลย
เรื่องหมูกระทะก็โดนแล้ว
สาวแก้วได้สิไปหาน้องปลามื้อนี้แล้วปลา
บุญปากมีมื้อนี้
มาหาน้องแดง
แม่นปกติแต่เก่านะไปหาแต่น้องปลาก็เลยมื้อนี้
สบายดีเด้อบ่เท่
ป้าอรุณสบายดี
บ่เท่สาวหวาน
ดำหน้าช่วยแม่แน่บ่เท่
ฮะ
ไปดำหน้าช่วยแม่แน่
นี่สิไปอยู่ผม
เลยสิไป
เป็นสัน
สิไปยืนถ่ายคลิป
โดย
<laughs> คิดว่าสิไปให้กำลังใจเนาะ โอ้ย
ที่ว่าให้กำลังใจที่น่ากินแซ่บให้เนาะ
แม่น
ยืนถ่ายคลิป
ล่าสุด
พี่น้องในเบอร์
ยืนถ่ายคลิป
ตอนนี้ล่าสุดเฮาก็ให้กำลังใจสาวตาบัดนี้
ผักสตาร์เจ้าคือบ่ใส่กระโตกนี่
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวข่อยกับแม่นายนภานี่ ชุมเจ้ายังบ่ได้กินมื้อนี้
สิกิน
ก็เบิ่งคักแล้วบ่
แม่น เออ เจ้าดิ
นี่เด้ ถือใส่กระโตกนี่นะข่อยว่า
ใส่กระโตกกัน
การยูทูบเบอร์
ผู้ทางน่ะ ไผก็บ่จัดซอยลาว
บ่ เราบ่ให้
จัดซอยลาว เราให้ได้นะ
บ่
เราบ่ได้ไปซอยเด้อนะ
โอ้ บ่ คือบ่เอาถ้วยไปให้เพิ่นแน่ ใส่เนื้ออิหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถ้วย เอาไปที่กินข้าวกระทะโลดนะ
โอ้
บอยคือบ่เอาอันนั้นบ่บอย อันเอากะละมังหนึ่งมาใส่
ผักแล้วก็เส้น วุ้นเส้นเต็มเลย
โดย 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 เนาะ
เทลงก่อน นี่บ่แม่นมันเนาะ เทลงก่อน เอาเทลงก่อน น้ำมันอยู่ลุ่มพุ่นล่ะ
แม่น
กระเด็นน้ำมือจ้ะ
เย็นเด้อ
เทลงปีดลงปีดเบิด
ระวังเด้อ
ตูดไปอีกบ่ ตูดไปอีกบ่
พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่ามื้อนี้กะทางบ่าวเวียงเพิ่นก็ได้ซื้อหมูกระทะมาเฮ็ดกินอยู่ทางบ้านน้องแดงเพิ่นทุกคนเลยเนาะ ผู้แม่เลี้ยงทีม <laughs> โดยมาให้น้องแดงกิน แล้วก็แม่จอนเนาะ แล้วก็ทีมงานของอันยูทูบเบอร์ทุกๆคนพี่น้องเอ้ย โดย โอ้ สบายดีแหวะ เอาคือบ่ค้างหม้อลูก บ่แม่จอน ค้างหม้อเลย เฮ็ดบ่เป็นบ่ บังๆ ค้างหม้อ ค้างหม้อ เอาน้ำใส่บัดนี้ บ่ นี่เด้ น้ำอยู่หั่นแหละ โอ้ย บ่าวเวียงมาถอกน้ำให้เพิ่นแน่ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า ข้อยว่าโอ้ย เฉพาะจังบ่ได้กินจักเทื่อ เห็นนั่งเผาเตากันอยู่
เนาะ
บ่ได้น้ำ เออ แม่นแม่นแม่น
มาครับ จุ เออ นางแดงเอามาก็ได้ บ่พาเอามา เอามาทีละถุง
เอาถุงเดียวก่อนลูก นี่ๆ บ่าวเวียงแกะแล้ว โต
สบายดีเด้อ บ่าวเวียง
โดย
เจ้าภาพทุกคนเด้ แม่นบ่
<laughs> โดย
เจ้าภาพใหญ่
แม่น
สบายดีน้องแพรว น้องแดง เหื่อแตกเหื่อแตนกัน
ฮ้อนดีเนาะ
แม่น
ฮ้อนดีพี่น้อง
เอาไผนี่เสื้อเหลืองเหื่ออยู่ สบายดีเด้อแม่จอน แต่งตัวงามแท้นี่
โอ้ มาหาลูกสาวเนาะ
บ่ได้ดำนาบ่มื้อนี้
หาก็คือแต่ดำนา
เออ ว่าเวียงลูกชายก็จักอาลีเนาะ แม่ขึ้นดำนาไปซื้อหมูกระทะให้กินโลด
<laughs> เออ พออันเพิ่นบ่เมื่อยมีกำลังใจ
แม่น
ใส่ถุงไว้ก่อน หาคีบขึ้นมานี่ คีบมัน
น้ำมันมันน่ะเด้ แม่ มีบ่แม่จอน นี่น้ำมันหมูหั่นเด้ นี่นี่
ยังเท่านี้
อันนี้ก็แจ่วใส่ถ้วย นี่นี่ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย แจ่วน้ำจิ้ม ถ้าแจ่ว แจ่ว อันนี้ก็ถอกใส่ถ้วยก่อน
แม่แกะ
เจ้านั่น อร่อยมาก
โอ้น้ำเฮียน้ำเฮีย
น้ำ
น้ำเฮียเอ้ย
มาดี มาดีๆมัดไหมมัดไหม
มาดีๆลูกเจ้าแกะมันวะ
จะแก้กินกันเนาะเฮา
โดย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 
ให้กินน้ำบ่แม่จอน
โดย
ให้กินน้ำกันอยู่นี่บ่
แม่จอน
กินน้ำกันอยู่นี่
โอ
โอ้้
มันคนหลายแล้วโต๊ะนี่น่าจะเป็นบ่เวียงกินนะแม่จอนนี่
แมน
โดยเอาเวียนกินน้ำกัน
แม่ลูกชายเด้สิกินน้ำเจ้านี่ เอ้าเป็นยังน้องแดงสิบมือไว้
โอ้กำลังถอกอยู่พี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆเด้อน้องแพรวน้องบิวบ่น้องหยัง ใช่พ่อแม่บ่ได้มาบ่น้องแพรว
พ่อแม่ไปใช้พ่อแม่น้องแพ้วไปใช้แม่น้องแดง
พ่อแม่เราไปอันนั้น ดำนารับจ้าง
เอ อพ่อแม่เราบ่อยู่
อืม เออเสร็จแบบว่าถ้าเจ้าอ่ะ
ช่องตายบ่กล้าชาบตายนี่มันสิพ่อบ่กล้าดิ เขาสิอยากกินกลาง
อ่า แจ่วตับน่ะถอกใส่ถ้วยต่างหากเลยเด้อ
คันบ่พ่อแม่จอนเหลือกะเอามาให้น้องแดงเด้อ ป้าจักทงคือหลายแท้แม่จอน
เออพอละแจ่วนะโอ้ยอย่าซิดอย่าซิดอย่าซิด นั่งมันแสบเลยลูก
ใจเย็นๆเด้อทิมเป็นระเบียบเด้อจังหน่อยบัดข้านเก็บแล้วหาไว้ใส่ถุงจับเจือ
แม่น ต้องใช้อีกถ้วยหนึงแจ่วตับเนี่ย
ตัวได้เจียวตับมาสักแก้ว
นั่นเด้แจ่วตัวถุงนี่ตรงนี้ บ่ใส่ตัวนั้นลูกบ่พอใส่
โอ้เป็นเจียวตับบ่
แม่น เออเวลากะเวลาอันบัดสิกินก็เฮาก็ตักใส่ถ้วยนั่นถ้วยนี้เอาเด้ ก็ใส่แล้วแต่ผู้มักผู้ใดเผ็ดก็บ่ใส่แจ่วเผ็ด จ้ำจิ้มแต่นั่นก็มีได้
มินบ่หมูนี่
ฮะ
ฮะ
มิน
เอาสามว่าแท้
มินบ่
มันบ่สดบ่เดี๋ยวจังใดเนาะ
โอ้
เนาะ เพิ่นนำบ่แจ่ดอก
เออโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิให้เพิ่นนะกินก่อนเนาะสลายเนาะ
อ้าว แม่จอน
แม่น
คือบ่ย่างขึ้นคือบ่ตั้งย่างก่อน
โดยผู้ เหมาะ <laughs> อันนะฮะเจ้าแม่จอนเจ้าก็หาน้ำมันมันขึ้นใส่ได้แม่
น้ำ
แม่น
เฮ็ดพาเพิ่นแก้ว
แล้วก็
นั่งอยู่นี่แล้วเจ้าน่ะ
ให้ข้อยนั่งนี่บ่โอ
แม่ พาเพิ่นเฮ็ด้
โดยโดยโดย
ว่าเนาะให้เขาแก้วกินน้ำนี่เนาะ
นั่งนี้นั่งกินนั่งนี้
แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่จักหยังเด้
โดยสแก้วก็สินั่งกินน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แบบว่ากินอยู่หักโดนๆเทื่อนึงเนี่ยเพิ่นบ่จัก
โดย เพิ่นก็ลืมเนาะ
แม่นเขาต้องพาเพิ่น
โดยป้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาอีกเทื่อที่สอง ตอนกินหมูกระทะ เป็นอะไรบ่เท
อิ่มเลย
อิ่มหมดแล้วบ่
พอดี
เป็นอะไรน้องแดง
นี่ไม่ได้กินเนี่ย สู้แล้วเนาะ สู้เต็มที่
<laughs> มันบ่เบิดบ่ โอ้ต้องกินเป็นอะไรแซ่บบ่ เยี่ยมแต่แซ่บ เออ เอาน้องมาแต่ทางใดซะนะ
แล้วก็ตื่นเลย
น้องเพิ่นนอน เป็นอะไรฮะ เป็นอะไรโอ้ ฮะ
โอ้
ว่าบ่ได้ยุกโป้อย่างเดียว
เพราะว่ามันร้อนแรงในปากมันบอกว่าได้
แม่
ยังเผ็ดอยู่เลยเนาะ
แม่นแม่น เผ็ดบ่น้องแดง ป้าพี่น้องเอ้ยกินอิ่มกันเบิดจุกูจุคนนะพุ่ง ป้าพักเดือลายเนาะ
แม่น
ใบต้มมีเด้อน้องแดงเด้อ ใบลวกจำเจียว โอ้เพิ่นมักผัก มักแต่ใบเห็นบ่หำ โอ้ บ่งได้กินใบเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยพุ่ง เอา
ไปขี่เนี่ย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้ก็กิน ข้าวกินหมูกระทะกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โดยผู้ แต่น้องแดงก็ยังกินอยู่ทางเฮาก็ได้บ่ได้อันรบกวนเพิ่นเนาะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยผู้ทางนั้นก็ทางบ่าวเวียงกับทีมงานเพิ่น ก็พากันนั่งอยู่ห่มจุ่มอยู่ผู้ ป้าจักเพิ่นจุ่มไปช้างกันนะ ไปกิน โอ้ นั่งให้อาหารย่อยบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะโดยทางสะแก้วกะ สิไปเลาะไปเบิ่งเฮือนของน้องแดงก่อนทุกคนเลยเนาะโดยเพราะว่าบ่ได้มากะ ตั้งแต่โดนๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะได้มือได้วัน ผู้ ป้า เฮือนน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่ะ โอเคก็สิเลาะเบิ่งประมาณนี้แหละเนาะ โดยกะพบกัน ในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้กะสแก้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณน้ำ เอื้อยจุ่มทาง ฮ่องกง FC ของ บ่าวเวียงมายังอีกแล้วบัดนี้
ลืมกินหมูแล้วแล้วก็ลืมหมู
อ้าวยังมีอีกบัดนี้ ป้าพี่น้องเอ้ยโหทางบ่าวเวียงเพิ่นซื้อหมกหมูมานำว่าซั่นกิน กินของข้าวไปแล้วก็กินของหวานเพิ่มบัดนี้เนาะโดยโอเคก็สิไปกิน หมากโม่ของหวานลำบ่าวเวียงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณน้ำอันว่า พี่จุ่มเพิ่นทางฮ่องกงเนาะ FC ของบ่าวเวียงที่เพิ่นเลี้ยงหมูกระทะทีมงานยูทูบเบอร์ในมื้อนี้เนาะขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อเนาะขอให้เพิ่นสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปทุกคนเลยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะกลับพบกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี